ไล่ได้นะเต้า
หมดลบสิ่งกีดขวางอัตโนมัติ ทำงานบ่อย่างบ่
เนี่ยครับ
เปิด
เพิ่นกำลังมาเบิงโดรนพี่น้อง
โอ้ยโพนทรายไกลๆนี่
เพิ่นกำลังเซตระบบมันอยู่ครับ
ขับรถเด้อใกล้บ่ไกล
เจ้าหน้าที่เพิ่นกำลังเซตระบบให้ครับ
โอ้ยบ่เว้าแล้วนางกินดากด่านบางคนก็ได้สองตื่นหมู่เด้อแต่พ่นใส่
บัดมาคำควงกันแล้วเนาะ
เพิ่นเขาเส้นมุกเพิ่นมามุก
ว่าแล้วมาคำเครื่อง
โดรน
ถามว่าตากว่าผมไปจากมุก
ทดลองฉีดนี่ครับทดลองฉีดแป้งนี่ละ
แวะรถแวะแท้ก็ได้
อย่างนี้โดรนรุ่นจักโลกเขาเจ้าห้องมัน
ที่20
ที่20ครับเพิ่นว่าของคูโบต้าเด้อพี่น้อง
เห็นบ่
นี่ครับ
300 เมตรตั้งไว้ความสูง100 เมตรโอเคปิดออก
นี่ครับเจ้าหน้าที่เพิ่นกำลังเซต
แสงที่ปอกกำลังออก
อุปกรณ์มันอยู่
ตาชูเลยนี่เนาะ
นะครับ สั่งฉีดน้ำทดสอบทดสอบ
ฉีดอยู่หันบ่เดี๋ยวนี้เบิดแล้ว
โอ้ยมันเบิดมันเปลืองน้ำไฟหลายๆนั่นล่ะ
เอาไปตั้งภาพจะคู่มั่นคุณไว้
มองร่อง
เห็นบ่จุดดาวที่เขาไว้เมื่อกี้นี่บ่เดินนี่เอากดเข้ามาวิ่งว่อนมาวิ่งว่อนมา
สิเข้าไปใกล้ก็บ่ได้ย่านพี่น้องเอ้ย
ไม่รู้มานี่มันตีนดึกเลย
จ้อยเสียตีก็แม่เบิ่ง
โอ้ยตีเราแล้วเพิ่นดิ
ถ้าเบิ่งน้ำกันครับพี่หลายคนพี่น้องกลืด
อันนั้นพ่นแล้วมันบ่หาน้ำ
มันเปิดลองหัวฉีดครับ
กำลังทดสอบพี่น้องนี่ครับ ทดสอบว่า
ผสมปุ๋ยผสมยังไง
เครื่องถังเอ้ยเครื่องซ่อง
ฮะเครื่องสองต่อน้ำ
นี่
ต่อเครื่องสองต่ออะไร
20
เมื่อกี้ถ้าซองหนึ่งอ่ะจะได้ไรหนึ่ง
เออเครื่องซ่องเพิ่นบ่กล้าใส่หลายเพราะ
มันแดดอย่ามันลวก
อ๋ออ่ะโอเคตามเจ้าของหน้า
พ่นลองเบิ่งซื่อ
มาที่นี่ก็คือเดี๋ยวให้ใส่เป็น4 ลิตร
บ่ยอมใส่น้ำฟรีนะ
ก็ถือโอกาสพ่นไปนำเลยครับ
ขอแหน่จักหน้อยดิ
มันก็มีแปลงเดียวนี้แถวนี้มันบ่
อันนี้ของเราก็สามารถเลือกได้ครับ เลือกอัตราปุ๋ยลงเลือกน้ำสามารถเลือกน้ำได้ว่าเราต้องการน้ำสักลิตรต่ออะไรอย่างเงี้ยนะสามารถเลือกรีโมทตั้งค่าไว้เลยทีเดียวเลยครับ
เพื่อให้มันสิได้หาผู้คุยได้จักสิจิ้มหมอตัวไหน
เย้เย้คิดว่าเจ้าของสิบ่เป็นแป๊บเดียวเป็นครับเมื่อวานเขาจะมาสอนแต่ทำไมก็เป็นเองครับ
คิดอยู่ครับ
พี่ยังขับรถเนี่ยเอาขับรถนี่ขับรถเกี่ยวนี่ครับผู้ใด
โอ้ยเรื่องในเมียมันบ่ได้ยากเด้
มีไผสอนมัน
โอ้ย
ย่านอยู่
อยากสาธิตตัวใด
เดี๋ยวลบออกจากนี้นะครับเดี๋ยวมันจะมาบิน
มัน
ย่านบ่ได้
มาเริ่ม
ไม่เขาว่าเด้ใครมาหาข่อยก็ฟันศอกกูเด้
เอาละครับกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วครับ
ไปฟันศอกกูดูแลนแหละบ่เห็นบ่แต่ตอดเนาะ
นะครับเพิ่นตั้งรายการบินไว้แล้วครับ
โอ้ยบ่เทื่อมันถือเข่าหลายแลน
โอ้ไฟมันหลาย
เสียงมาพี่น้อง
เปลืองแบตเนาะ
ห้องซะก่อนเนาะ
เปลืองเลยก่อนละถัง
นะครับใบพัดเริ่มทำงานแล้ว
ดังเบิดมือเลย
ครับเห็นบ่พี่น้อง
โอ้ยตายเบิดมันข่อยครับเป็นเนาะ
ฉีดไปแล้วพี่น้องผม พ่นฮอร์โมนไปนำแล้วครับผมเห็นบ่ ปัดเวิงเวิงไปแล้วครับ
บ่หมายถึงว่าน้ำยามัน
โอ้ฮอร์โมนมันลงหรือขี้ฝุ่นฟงขึ้นเนาะ
ผู้ใดว่าบ่เปียกอัน
เห็นบ่เนาะครับ
ลองมาอยู่ตั้งแต่เมืองครับมันบ่เปียกแน่
นะครับโอ้
แล้วมันจะลบมาแล้ว
ไปว่าหันบ่ทันละโปยบ่จักบักทางเข้ามาคือเห็นอยู่
มันแบบเวลาเขามองย้อนแสงเดี๋ยวมันอาจจะเดี๋ยวเห็นไอ้น้ำ
เด้มันออกหลายอยู่เด้
หลายอยู่เลย
ผู้ใดว่าบ่เปียกลงมาอยู่ตั้งแต่ลงเมืองเลย
โอ้โหมาเด้อมาเด้อมาเด้อเด้อมาเด้อ
เอาไปปลามันมันแน่ของไปล่ะมันจะยน
แต่ว่าหัวเปียกเขาบ่พ้นเขาบ่ดีเลย
งาม งามไปอยู่ทางใต้ คือคุยมันก็งาม หมามันจะ
ที่พี่ไรหยุ่มเลย โอ้มันวาดตารางไหลของมันเลยฮอดไหลหยุดจึกเลย
ไรนึงบ่
แม่น
ไปสุดพุ่นได้อนี่ตา
เดี๋ยวนี้ไปซื้อ
เขาเจ้าเอาขึ้นมาซื้อบางอย่าง
เขาเจ้าทดลอง
สุดพุ่นเลยบาด
ใช้ละจอเนี่ยมึงแน่น
แหมว่ามันผีหลอกพี่น้องเอ้ยบาดนี่
ไปเองเลยบ่บัดนี้ ทิพายเลยยายลักรีโมทไปเล่นกันแล้ว
นั่นเลยเลเบิ่งเบิ่งออยมันก็เป็นเงาไปปีเลยเนาะ
เดโค้งแล้วตั้มพุ่นแล้วโค้ง
โอ้มันลีออกเลยมัน
มันจะไปเลยใช่บ่ล่ะครับ
ไปเลย มาปีหน้าปีนี้ปีต่อไปนี่ก็ใส่ข้อมูลเก่าอย่างที่เขาฝากไปแล้วครับว่าข้อมูลเก่า
นี่ละพี่น้องเอ้ยที่แรกก็ว่าสิบ่อยากได้ปานใดดอกครับ เป็นตะหลินเนาะ
200ไร่มันบาทนี่น่าสบายแล้ว
เอานอมูล
เป็นเรื่องสบายแล้ว
โอ้ยบ่ทันระเบิดเขาเรียบอยู่อันนั้น
กดถ้ามันไปนังเป็กเล่าทาอยู่พี่พูดเดี๋ยวแซ่แซ่อยู่ เอฟผู้เดียวมันเนี่ยเล่าเอฟผู้เริ่มน่ะถ้าตะกังกูอยู่ชาวจันทร์เฮา
นะครับบ่ได้เฮ็ดหยัง <laughs> ตั้งโปรแกรมไว้แล้วก็ปานไปเองเลยพี่น้องมาฮอดหัวงานมันก็หยุดครับนะหัวฉีดมันหยุดจึกนานครับแล้วใหญ่ปุ๊บ แล้วก็ไปบัด ปล่อยอีกแล้ว เห็นบ่เนาะครับ ถ้าแม่นบินกลางคืนไฟหอยแสงไตกระสือคักๆเลย
เฮ้ยมันได้ไฟมันอยู่
โอ้ยนกขุมแล่นหูรับตำใบไอ้หยังมาก
ที่ตอนนี้ผมตั้งเอาหน้าแบบอยู่ที่ประมาณ4ไร่4ลิตรต่อไร่
4 ลิตรต่อไร่
แต่ว่าที่ผมถามว่า
อะไร
ความเข้มของยาทำไหนอ่ะ
งู
คักเหรอ
ยาอันนั้นเขาต้องไป
บอกให้แม่ต้องซื้อให้เด้อ
อันนี้ก็คือเป็นเห็นว่าในเรื่องของที่เป็นปริมาณน้ำที่มันลงครับ
เป็นเตาไงห้องเลยว่าเตาว่า
เป็นไงล่ะเสียที่บ่
อันนี้4 ลิตรต่อไหลปริมาณน้ำมันน่ะน้อย
มัน
ที่ใช้ทางเดียว
มันไปสุดทางพอดีแน่นอนเนาะ
เออ
แม่นครับ ตั้งขอบการบินไว้แล้ว
เพื่อ safety เดี๋ยวเขามาบินเก็บมืออีกรอบนึงครับ
ความสูงคนว่าสูงควรเท่ากับปรับลงได้
โอ้ปรับลงก็ลงบ่อยๆนะ
มันสิลดลง คือตอนเนี้ยความหมายก็คือ มันก็สิต่ำลงเรื่อยๆตามที่เราปรับครับผมขึ้นอยู่กับแรงลมกับลักษณะของหน้างานที่เราบินครับเพราะฉะนั้นก็คือถ้าเกิดเราปรับลงต่ำหลายระยะสเปรย์มันก็จะน้อยลงระยะสเปรย์จากที่มันเคย
สบายบ่ต่อ
ช้ำนี่แล้วพอดีเนาะความสูงมันเนาะ
ซ้ำนี่ซ้ำนี่ครับพอดี
นี่ซ้ำนี่พอดี
เออซ้ำนี่ที่พอดีแล้วนี่
คือเราสามารถปรับได้
ถ้าเราอยากได้กว้างได้ไกลเราก็ขึ้นอีกเนาะ
สามารถปรับได้เบิด
บ้านปุ๋ยเนาะเยอะมันได้หลายๆมันอยู่ปุ๊บเนาะ
ปรับขึ้นนั่นนี่ได้
ไม่ลงเองสมมติหัวแปลงมันเป็นเขามันก็เชิดขึ้นนี่สิป้องกันเขาลม มันก็เฮ็ดได้
มันสิไปเอา
เข้าลมหูแปลง
อืม
ทำงานเองของมันอัตโนมัติครับผม
ฮักจะบ่ฮักบ่เอ๊ะ
ไปครับ ไปดูใกล้
คือเฮาก็ค่อยๆมอนิเตอร์มันไว้อะครับ
คือจะบ่ไปมาไอ้อ้อยนะ
ๆซึกมันแห้งไว้แล้วมันแดด มันเป็นฝอยละอองแห้ง
แดดเด้
มันต้องขีดแต่เช้าเนาะ6 โมง
มันสิละอองแดดมันลงมามันก็เบิด
เพิ่มความหนาแน่นของน้ำบ่ <laughs> เพิ่มปริมาณน้ำอีกเล็กน้อย เห็นบ่ครับพุ่นบักไก่หนึง มาเบิ่งใกล้ๆบางยาอยู่ไกลโพดย่านกระพองพี่น้องเอ้ย
ไปไหมไปเอารีโมทเอาไหม
รีโมทได้ใช้งานแต่เทื่อแรก <laughs> มือจองเอาเลยบ่ <laughs> เนี่ยครับ ราคาอยู่ที่300,000 300,000นี่แหละครับ คูโบต้ารุ่นT20เพิ่นว่าจังสี่ได้อครับ เนี่ยครับ มาแล้วเห็นปะ เนี่ยครับ ของเล่นชิ้นใหม่ของเกษตรกรไทย เพิ่มภาระหนี้สินให้อีกหนึ่งครั้ง <laughs> เพิ่มต้นทุนในเกษตรกรครับนี่
ไปอีก เบิดจะบ่เหรอ อย่าบ่พ่อว่ายักสิเบิดแล้วนะ เดี๋ยว
ใจแท้ โอ้คือพักแท้ ได้บักน้ำบักน้ำเรียกบักดูพูด
นี่น้ำมันเศร้าเนาะ
เออน้ำมันเศร้าน่ะหมอกตัวกันมันแดดแก่เด้ ยาลอง สาธิตเลย สาธิตเบิ่ง
แห้งไว้แล้วมันอันนี้
ไปหอดใช้แล้ว
แดด
บ่มันแดดเฮาต้องเอายามมื้อเช้า อันนี้มันแดดมันก็ธรรมดาเนาะ
แดดเฮ้ย
แสดง
เด้อระวังมันสิหัวเด้อนางมันโง่มาก
แสดง สองคนเพิ่นน่ะย่างเบิ่ง
ขนาดนางมันโง่มาก
เออย่างแท้คำงาน
นี่รถมาแล้ว
บักรถถังเอ้ย
ที่มันอันที่อันนั้นนะ ที่ดาวนะเต้นมันนี่ล่ะ
แต่ว่าแปลงนี้มานี่เขากดเข้าไป
บินมาแล้ว
แปลงนี่ก็คือทำงานกับทำงานเลย โอ้มันบ่ได้ไปวาดไปแบกไหน
มันสิจับยาก
มันถือเพลงเก่าก็ยังจะวาดอยู่ก็บ่แม่นเนาะ
มันเป็นเบิดหรอบ่
มันจะจำจุดเองนะครับ เนี่ย ยามันจะกลับมาเติมเองนะครับ
เบิดแล้ว
โอ้
มันจะมาลงนี่แหละไอ้มองที่มันลงเมื่อกี้นี่แหละ
เราไม้หมองเราไว้พร้อมได้อหั่นนะ ว่า เราเบิดอยู่หั่นเราอะ
โอ้ย
เนี่ยครับมาแล้ว โอ้เป็นตะซื้อมาเล่นอยู่พี่น้องเอ้ยบ่แพง
มันลมแห้งๆนี่ขอแนะนำคือบ่ต้องบินหรอกคือว่าแนวใด
บางทีถ้าฉีดฮอร์โมนเขาก็ฉีดตอนเช้านะครับแต่เช้า ลมนิ่งๆ
ลงของเก่า
หามาสาบ่ใส่ยอมหามาหยังเงิน
เอาอีก
เนาะ เอาละครับ มาดูกันใกล้ๆพี่น้องเอ๋ย นะครับ ยาเราเหมิดพี่น้องเรามาเติมยาแล้ว
คักแล้วว่านี่
เบิดจะขีดแล้วครับเนาะ
นะครับ อันนี้ผมจะบินแบบบ่ปล่อยให้เบิดเลยนะครับ
เบิดดอกครับมันจะเบิด2 ขีดเอง
รุ่นนั้น
2 ขีด หมดไปประมาณ 40%
แต่ว่าบ่ปล่อยให้เบิดนะครับ
ทางสองอาจจะขึ้นบินได้แต่อย่าอาจจะบ่หมดเวลาไปชาร์จมันก็จะโดนเขาก็เลยแบบแนะนำให้ใส่ก้อนหนึง กับยาทางหนึงเขาก็เปลี่ยนนะครับ
เปลี่ยนแล้วมันแบตเบิดได้คือเซฟแบตนะครับ ชาร์จเข้าไปก็จะเต็มเร็ว
เก็บไว้
คือถ้าเกิดเขาขึ้นอีกรอบนึงนะ แบตจะอยู่กับเขาได้ บ่แป๊บเดียวนะครับถ้าเกิดใส่งานต่อเนื่องแป๊บเดียวพังเลย
มันเบิดคัก
พอมันฮ้อนถ้าเกิดเขาใส่ต่อเนื่องยิ่งฮ้อนแล้วยิ่งชาร์จ
บ่ฮ้อน
แต่รุ่นนี้มันจะมีเกลียวระบายความร้อนอยู่ด้านข้าง
อยู่รอบๆ
เดี๋ยวซับไปเรื่อยกูมีเนาะ
มันรุ่นแบตมีเจลรถไข่รุ่นนี้
มันจะอารมณ์ประมาณนั้น
คือกันนะครับ
มันนี่เจลรถไข่
เพราะว่าแบตพวกนี้ถ้าเกิดเขาไปชาร์จโดยที่ มีความร้อนในแบตเนี่ยมันจะเสื่อมเร็วมันจะบวมแบตมันจะบวมนะครับ โทรศัพท์เขาคือกัน
เป็นเศร้าไร
โทรศัพท์เขาคือแบตเตอรี่ถ้าเกิดพยายามอย่าให้ต่ำกว่า 30% แล้วไปชาร์จ ถ้าเกิดเหลือหน่อยเหลืออะไรเขาไปชาร์จได้เลย ครับ อาจารย์ชัย เหลืองานจักเปอร์เซ็นต์
ตอนนี้เหลืองาน
ยังว่าแค่เป็นหวัด
ทำไปแล้ว 0.6 เฮกตาร์ มันยังบ่ได้เสียบแบต ยังบ่ฮู้
เสียบแล้ว เสียบแล้ว
เสียบบ่ลูก
ท่านได้เปิด
เสียบบ่
โอ้ น่าจะพออยู่ดอก
มันพอครึ่งหนึ่งพอที่ละ
มันไปหม่องเก่ามันเองบ่ครับ
แม่น มันจะไปหม่องที่เบิดยาเบิดว่า
จักความอยู่ติ
บ่ต้องไปหาไม้ปักไว้
มันฉลาดกว่าเฮาอีก
ว่ามันแพงนำจอคอมมันแล้ว
ระบบมันหลายเนาะ
ระบบมันหลายครับก่อน
จะจื่อได้อยู่ว่าตำแหน่งเก่า ไปยืนมึงดูหั่น มันจะหนหัวเจ้าอยู่บ่
ก็สีเหลืองคือเป็นพื้นที่ที่ยังบ่ได้พ่น สีเขียวคือเป็นพื้นที่ที่พ่นได้ไปแล้ว ก็คือเฮาสามารถเบิ่งได้ว่าตรงนี้ เนี่ย เฮาเฮ็ดงานไปประมาณ
โอ้ย มันสิพุ่นละ
50 ถึง 60% แล้วของแปลง ประมาณ 50 ถึง 60% ของแปลงแล้วครับ
เดี๋ยวเติมยาอีกก็ได้อาจารย์
ได้ครับ เติมเลยครับ เติมเลย เต็มถังโลด
เพราะว่ามัน
รีโมท
อันนี้เอง
นี่เห็นบ่ครับนี่ มันก็จะบอกแบตเตอรี่ที่เป็นแบตเตอรี่เต็มอยู่ตรงนี้
มันสิขึ้นไปข้างบนนี่สิ
ครับผม
เอาเบิ่งน่ะเดา
เพ
มันเบิ่ง มันเว้า
ครับ หน้าตารีโมทก็จะประมาณนี้
ให้ยุ่นบ่เว้าภาษาจีน เว้าภาษาไทยอยู่
พี่น้อง
มันก็มีอยู่คือกันครับภาษาจีน เพราะว่ามันก็แปลไทยให้เฮาอะครับ ใน